สวัสดีครับ
ผมนาย Klitsada น้อยวาดนะครับ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้า ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับศิลปะและการดำรงชีวิตนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องสุนทรียศาสตร์ในทางศิลปะนะครับ สุนทรียศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาความงามประสบการณ์ทางศิลปะ โดยไม่เพียงแต่มุ่งเน้นที่ความงามภายนอกเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมขบวนการสร้างสรรค์ การตีความ การรับรู้ของมนุษย์ต่อศิลปะแขนงต่างๆ โดยเฉพาะทัศนศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และศิลปะการแสดง ซึ่งแต่ละแขนงนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งในด้านรูปแบบ เนื้อหา และวิธีการสื่อสารครับ สุนทรียศาสตร์ด้านทัศนศิลป์ ทัศนศิลป์เป็นศิลปะที่รับรู้ผ่านการมองเห็น เน้นการจัดองค์ประกอบทางศิลปะเพื่อสร้างความประทับใจทางสุนสุนทรียศาสตร์ สุนทรียภาพ องค์ประกอบสำคัญหลักๆของทัศนศิลป์คือ หนึ่ง สีสัน สีสามารถสื่ออารมณ์ในได้ได้หลากหลาย เช่น สีแดงสื่อถึงความร้อนแรง สีฟ้าให้ความรู้สึกสงบเยือกเย็น ซึ่ง
เป็นสีโทนร้อนและ
สีโทนเย็นนั่นเองครับ การใช้สี
สมจริง
และสีเชิง
สัญลักษณ์ เส้น
เส้นตรงให้ความรู้สึกมั่นคง เส้นโค้งสื่อถึงความอ่อนช้อย การใช้เส้นนำสายตา เพื่อดึงความสนใจ รูปทรงและพื้นที่
การสร้าง
มิติด้วยแสงและเงา
เทคนิค
เพื่อให้ภาพมีระยะใกล้และไกลนั่นเองครับ พื้นผิว
พื้นผิวเรียบ
และพื้นผิวขรุขระ ส่งผลต่อความรู้สึก เมื่อสัมผัสหรือมองเห็น ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ที่มีอิทธิพลที่ได้รับอิทธิพล ศิลปะไทย เช่น
จิตรกรรมฝาผนัง
หนัง วัดสุทัย แสดงเรื่องราวพุทธประวัติด้วยเส้นสายอ่อนช้อย ศิลปะสากล ภาพ เดอะ สตาร์รี่ไนท์ ของแวนโก๊ะ ที่ใช้เส้นโค้งและสีสันสะท้อนอารมณ์
ปรัชญาความ
งามในด้านทัศนศิลป์ ความงามตามอุดมคติ เช่น รูปปั้นกรีกที่เน้นสัดส่วนและความสมบูรณ์แบบ
ความงามแบบ
แสดงอารมณ์ เน้นรู้สึกภายในการภายในมากกว่าการความสมจริง สอง สุนทรียศาสตร์ด้านดุริยางคศิลป์ ดุริยางคศิลป์เป็นการแสดงที่ผสมผสาน
ระหว่าง
จังหวะและเสียงดนตรี
องค์ประกอบของ
ของสุนทรียศาสตร์ดุริยางคศิลป์ หนึ่ง ทำนอง คือเสียงที่เป็นจังหวะขึ้นลง
จังหวะ
คือกลุ่มเสียงที่มีความยาวสั้นไม่เท่ากัน เสียงประสาน คือเสียงที่ประสานกัน
เสียงประสาน
คือการรวมกันของเสียงหลายระดับ
รูปแบบ
คือรูปแบบของเสียง
ที่มีความหลากหลาย ศิลปะการแสดง
สุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดง ศิลปะการแสดง เป็นการแสดงสื่อสารหลายมิติ ประกอบด้วยละคร โรงมหรสพ และการแสดงสด องค์ประกอบสำคัญคือ หนึ่ง การแสดง ใช้การใช้ภาษากายและน้ำเสียง เพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึก การแสดงแบบสมจริง และการแสดงแบบเกินจริง
สอง
การออกแบบเวที
การใช้แสง
แสง สี เสียง เพื่อสร้างบรรยากาศ เช่น ละครเวทีเรื่องรามเกียรติ์ที่ใช้สะที่ใช้ฉากวิจิตรบรรจง
บทละคร
โครงเรื่องที่กระตุ้นอารมณ์ผู้ชม
ตัวอย่างศิลปะ
การแสดง ละครเพลง
เป็นต้น ศิลปะการ
แสดงร่วมสมัย เน้นการสื่อสารแนวคิด
ปรัชญาความ
ความงามการแสดง ความสมจริง การเลียนแบบธรรมชาติ ความงามแห่งการมีส่วนร่วม ผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง
บทสรุป
สุนทรียศาสตร์ในทัศนศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และศิลปะการแสดง ล้วนเน้นสร้างประสบการณ์ทางความงามที่แตกต่างกัน แต่มีจุดเด่นร่วมกันคือสื่อสารอารมณ์และความคิดผ่านศิลปะ โดยอาศัยทั้งทักษะทางเทคนิคและความคิดสร้างสรรค์
ทัศนศิลป์
ใช้รูปภาพและสีสัน ดุริยางคศิลป์ใช้เสียงเพื่อถ่ายทอดอารมณ์
ศิลปะการแสดง
ใช้การเล่าเล่าเรื่องและปฏิสัมพันธ์กับผู้ชม
การศึกษา
สุนทรียศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจโลกผ่านมุมมองของศิลปิน และเปิดโอกาสให้ชื่นชมความหลากหลายของศิลปะในแต่ละวัฒนธรรม
นี่ก็คือ สรุปทั้งหมดของ
เล่าเรื่องสุนทรียศาสตร์ด้านทัศนศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และศิลปะการแสดง ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ